งานบุ้งบุญหลังแรกๆ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอมือขอมือ
ขอมือ
พูดไม่เข้าใจภาษาคน
ขอมือ
เอ้ามึงพูดภาษาหมาเหรอ
ขอมือ
พูดภาษาคนทำไมไม่เข้าใจก็เดี๋ยวก็รู้
เก่ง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 ขอมือ ขอมือ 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 ขอมือ
ขอมือขอมือ
เก่ง
มันรำคาญมันรำคาญนะ
ขอมือ ขอมือ ขอมือ
แล้วเดี๋ยวดูที่
ขอมือ ขอมือก่อนขอมือก่อน
หนูมันดูที่
เออ เก่ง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 
ขอมือ
เก่ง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 
ขอมือขอมือที่
เอาหนูขอมือ
กัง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 
<laughs> เอาขอมือนะ ขอมือ
ใช่หนูมดอะ
ถ่ายวิดีโออยู่ ไม่นวลนะ ขอมือนี่ ขอมือ
หนูวัดข้อมือมาแล้วลูก
ซูโม่ ซูโม่ขอมือ ขอมือ
ขอมือหน่อยเหรอ
ซูโม่ขอมือ ซูโม่ขอมือ ขอมือ ขอมือ ขอมือ
โซบ้า
ขอมือ อย่าทำมันแรง ขอมือ ขอมือนี่ ขอมือ มันไม่ขอแล้ว ไม่ได้กินอะไร
ไม่ได้มาท่ายกายออกมาเลย